วันนี้เนี่ยเราจะทำเมนูที่แม่เคยทำให้เป็นประจำมากสำหรับช่วงที่ไปทำงานแรกนะคะ ถ้าลูกๆอยู่มันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเราเล่นบทเหมือนเรากำลังไปแข่ง Master Chef อะทุกอย่างจะต้องรีบมากเลยรีบหั่นรีบนู่นนี่พี่คิดว่าถ้าถามฟานว่าเคยกินจำได้ไหมเมมาม่าทำเมนูเนี้ยพี่คิดว่าเขาไม่เคยกินเลยนะทั้งชีวิตเขา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ Homemade Story นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะทำเมนูที่แม่เคยทำให้เป็นประจำมากสำหรับช่วงที่ไปทำงานแรกนะคะ เขาจะทำเป็นแบบแพ็คใส่ปิ่นโตให้เรากินบ่อยก็คือสตูหมูสับกับมันฝรั่งออกสไตล์เอเชียนิดนึงไม่ใช่สตูที่เราคิดแบบสตูอิตาเลียนนะคะ กินกับข้าวอร่อยมาก เดี๋ยวเราลองมาทำโอเค เราใช้หมูสับนะคะ <coughs> วันนี้ถอดแหวนเพราะว่าต้องใช้มือบี้ ปั้นเป็นลูกๆเราใช้หมูสับประมาณครึ่งโลเนี่ย วันนี้ หมูสับแล้วก็มีตังฉาย อันนี้แช่น้ำไว้แล้วนะคะ แช่ไปสิบห้านาที แล้วก็บีบน้ำให้ออกมา ใช้สัก เดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวดม ต้องใช้วิธีดมเอา คือจะใช้กำหนึ่ง ดูก่อนว่ามันแบบ เพราะว่ารสชาติมันจะมีเนี่ยต่างฉายนะออกมาอยู่ในในซอสสตูเรา เราก็ต้องให้กลิ่นมันออก อืมคิดว่าน่าจะโอเคละ เกลือ พริกไทย ก็แป้ง ใส่ทีละนิด ไอ้ตรงนี้แหละที่มันจะทำให้ น้ำซอสเราออกข้นๆ แล้วก็ใช้มือบี้ ล้างมือก่อนนะคะ กลับ
เจนเดียล้างแล้วใช่ไหม
ล้างแล้วค่ะ ล้างหลายรอบแล้วค่ะ ใส่ซีอิ๊วเข้าไปด้วยนะคะ ไม่ต้องเยอะหรอก เพราะว่าตังชายมันก็จะมีรสของมันละ ใส่น้ำมันหอยนิดนึง
เครื่องปรุงเข้าได้นะคะ
อืม ใช่ ใครอยากจะเติมเครื่องปรุงในครัวแล้วก็ยินดีนะคะ เพราะว่าใกล้หมดละ บี้ให้มันเข้ากัน แล้วเราก็มาปั้นเป็นลูกๆนะคะ
วันนี้ดูครัวเงียบๆนะคะ
วันนี้เงียบมาก คือทุกคนคงสังเกตจากความแบบที่แอนรู้สึกว่าเหมือน สงบแล้วชิลยังไงก็ไม่รู้นะ ถ้าสมมติว่าวันไหนที่ลูกอยู่ก็จะไม่เป็นแบบนี้ วันนี้เด็กๆไปเรียนค่ะ ก็เลยมีความชิล ปกติจริงๆเป็นคนชอบทำกับข้าวเพราะว่าทำแล้วมันรู้สึกแบบรีแลกซ์เนาะ แต่ว่าแบบถ้าลูกๆอยู่มันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง เราเล่นบทเหมือนเรากำลังไปแข่ง Master Chef อะทุกอย่างจะต้องรีบมากเลยรีบหั่นรีบนู่นนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยัดเข้าปาก หรือว่ามันจะมาแบบบ่นว่าหิวอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้เด็กๆกับสามีก็ไม่อยู่ เราก็เลยแบบทำไปเรื่อยๆ มันควรจะเป็นอย่างนี้นะที่จริงอะ่ะ เพราะว่าบางคนแบบไม่ชอบทำกับข้าว แต่ว่าพี่ชอบทำกับข้าวแก้เครียดนะ แบบกลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆ ก็มานั่งคนทำผัดนู่นทำสตูนี่ทำพาสต้าแล้วเราก็มันเหมือนเราแบบมาโฟกัสเรื่องนี้เราก็จะไม่เครียดอย่างอื่น ไม่รู้คนอื่นเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าพี่ถ้าทำกับข้าวก็สบายใจ เมนูเนี้ยแม่นะทำให้ คือก็อีกเมนูหนึ่งที่แบบทำให้แค่พี่นะ เพราะว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้กินบ่อยแต่พี่ชอบมากแล้วแบบมันเหมือนพี่เป็นคนตอนเด็กๆกินเมนูแบบง่ายๆ หรือว่าแบบอาหารนิ่มอ่ะ เหมือนแบบชอบกินซุปราดข้าว อันนี้ก็ประมาณนั้นนะมันจะหรือว่าหมูนึ่งอะไรแบบเนี้ย แม่ก็เลยจะทำให้ตลอดเลยใส่ปิ่นโตไปออฟฟิศถ้าแบบถ้าพ่อพี่เป็นคนมานั่งให้พี่ทำแบบเนี้ยนะ meatball นะเขาจะตรวจด้วยตรวจแล้วเขาก็จะแบบอันนี้ไม่เท่ากันอันนี้ต้องปั้นใหม่ มีความต้อง perfect อะพ่ออะแม่ยังออกชิวๆใส่อันนี้แหละนั้นไม่เป็นไรกำนึงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยขอสูตรแม่นะเคยขออย่างบางอย่างนะขอมา ขอแล้วเราก็ลืมว่าขอไปแล้วอะแล้วเราก็ขออีกแล้วพอเราเอามาเทียบกันอะสามครั้งมันไม่เหมือนกันสักอันอะอันนึงบอกว่าใส่น้ำตาลเท่านี้อันนึงบอกไม่ได้ใส่เท่านี้อะไรเงี้ยงงมากเลยสูตรแม่ก็ต้องเอามาแบบปรับเอาเองชิมเอาใส่เท่าที่เราชอบ
แต่สูตรพ่อต้องเป๊ะ
สูตรพ่อเป๊ะเรียงทุกอย่างต้องเป๊ะวันนั้นแบบอยากกินสตูก็ต้องบอกพี่ว่าใส่น้ำมันก่อน แล้วก็ต้องใส่กระเทียม แล้วก็ต้องอย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็อยู่ต้องใส่ตอนนี้นะ ห้ามแบบอย่าลืมใส่เครื่องปรุงอันนี้ตอน step นี้อะไรเงี้ยเขาชอบ follow สูตรไงแม่พี่เขา cook มันแบบทำกับข้าวแม่จะใช้ความรู้สึกแล้วชิมเอา ซึ่งมันน่าแปลกใจมากว่าทำไมแม่ถึงทำพวกเค้กกับขนมอร่อย เพราะว่าปกติเค้กกับขนมมันต้องเป๊ะไง แล้วเมื่อก่อนเราไม่ได้มีแบบเครื่องวัดขนาดนั้นนะ คราวนี้เราเตรียมมันฝรั่ง เราปอกมันฝรั่งนะคะกำลังจะปอกแต่จะไม่ได้จะปอกกับมีดนะ คือแค่ชอบเป็นคนต้องหั่นตัดตรงก้นมันออกก่อนอะไม่รู้คนอื่นทำไหม แต่ว่าเรารู้สึกว่าพอใช้ที่ปอกเปลือกอะมันจะปอกง่ายกว่าถ้ามันมีจุดให้ยึด เมนูนี้ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ต้ม <coughs> มันฝรั่งก่อน แต่เราจะหั่นมันให้ให้แบบบางนิดนึง มันก็จะสตูไปพร้อมหมูได้ไอ้ที่ปอกเปลือกเนี่ยไม่แน่ใจว่าใครเขาแบบแต่ละคนแบบชินกับแบบไหนนะ เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะพี่จะได้จะมีที่ปอกเปลือกที่มันเป็นตรงๆแบบเนี้ย แล้วตอนตอนเนี้ยเมื่อไม่กี่ปีมานี้พอพี่ซื้อมันเจอแบบนี้พี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันง่ายกว่าว่ะแบบมันไม่โดนมือเราอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้ต้องแบบอย่างนี้ไงเออแต่ว่าอันนี้สิ่งที่ไม่ดีคือคนถนัดซ้ายปอกไม่ได้นะคะ เพราะว่าพี่เลี้ยงลูกอะถนัดซ้ายเขาใช้อันนี้ไม่ได้ เพราะว่าเขาพอมันอีกด้านหนึ่งมันเหมือนเขาไม่ถนัดอะเขาก็ต้องใช้อันแบบตรงกลางอันที่เป็นแผ่นใหญ่ๆ โอเค คราวนี้เราหั่นเป็นแว่นหนาหน่อยนะคะ สักหนึ่งนิ้ว หั่นเป็นแว่นนะคะ เมนูนี้เนี่ยคิดว่าการเตรียมของใช้เวลานานกว่าตอนที่เราจะแบบคลุก โอเค เรียบร้อยค่ะ สองอย่าง คราวนี้เราจะมาตั้งไฟละ สับกระเทียม พี่คิดว่าถ้าถามฟานว่าเคยกินจำได้ไหมเมมมาม่าทำเมนูเนี้ย พี่คิดว่าเขาไม่เคยกินเลยนะทั้งชีวิตเขาอะเมื่อก่อนเขาไม่ค่อยชอบอาหารเอเชียไงเขาก็จะไม่ค่อยกินถ้าเป็นสตูแบบสตูเนื้อที่พ่อทำอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะกินแต่อันนี้น่าจะไม่อะ หนุ่ยเคยกิน แต่ฟานน่าจะไม่อะ บ้านเรานี่คือที่จริงเราก็ถ้าจะต้องแบ่งหน้าที่กันทำแบบหนึ่งมื้อเราก็ทำได้นะเผลอๆเป็นไอเดียเราอาจจะทำแบบเมื่อหนุ่ยยอมออกกล้องแล้ว แล้วในอนาคตเราอาจจะแบบทำเป็นแบบ chef's table แล้วแบบเมนูของหวานโดยพี่หนุ่ยเมนู main โดยพี่ฟานอะไรเงี้ยก็เราจะถนัดกันคนละอย่างโอเคผัดน้ำมัน น้ำมันใส่กระเทียมแล้วก็เราวางหมูกับมันฝรั่งลงไปแต่ต้องผัดหมูก่อนเนาะนิดนึง ให้มัน น้ำตาลหน่อยค่ะ หรี่ไฟนิดนึงก็ได้ จะได้ไม่ไหม้ เราต้องวางลงมาอย่างเบาๆ ไม่อยากให้มันเละ ทีนี้พูดถึงแบบใครถนัดทำอาหารอะไรใช่ปะหนุ่ยนี่คือเก่งที่สุดในบ้านก็คือสำหรับอาหารไทย อย่างถ้าพี่อยากกินเมนูไทยพี่ก็จะแบบหนุ่ยมาทำให้หน่อย เขาก็ยอมทำให้เพราะว่าเขาก็กินด้วยแหละ
เรียนเนี่ยต้องขนม
ใช่ขนม หรือว่าแบบเมนแบบไปเลยอะ่ะ คือนี่จะหั่นตะเกียบ เพราะว่าตะเกียบน่าจะใช้พลิกได้ง่ายกว่า เราอยากทอดให้มันแบบมีสีน้ำตาลนิดนึง แล้วเรากลับ เพราะว่าไม่อยากให้มันเละนะคะ ไม่ มันไม่ควรจะเป็นแบบหมูสับ คือพี่ต้องใช้ตะเกียบที่ยาวกว่านี้ <laughs> ตะเกียบโคตรสั้นเลย นะ ปึ๊บ โอเค คราวนี้พี่จะเอา มันฝรั่งลงนะคะ แล้วเราจะเติมน้ำ
ไปหาข้อมูล
ของอะไรสั้นสุดนะญี่ปุ่นเนาะ
ญี่ปุ่นสั้นสุดค่ะ
เราพูดถึงตะเกียบนะคะ ทุกคนส้มไปหามาแล้วว่าญี่ปุ่นอ่ะสั้นสุดนะคะ
ญี่ปุ่นสั้นสุดแล้วก็ยาวปลายแหลม
ปลายแหลมแบบนี้แต่ยาวกว่านั่นคือญี่ปุ่นใช่ไหม
ปลายแหลม อันนั้นอะคือญี่ปุ่น
อันนี้สไตล์ญี่ปุ่น เพราะเขาต้องหยิบพวกซูชิซาชิมินะคะ
ใช่
คือฝรั่งบางทีมันก็ชอบแบบทำอาหารไทยแล้วมันก็ใช้ตะเกียบกันกินนะ บางทีนะพี่เห็นพวกแบบพ่อแม่เพื่อนแล้วพี่ก็จะแบบ เรารู้สึกว่าเราก็หงุดหงิดเหมือนกันว่าเหมือนแบบทำไมเธอคิดว่าแบบเรากินข้าวด้วยตะเกียบ เราก็ไม่ได้กินเนาะบ้านเรากินก๋วยเตี๋ยวเราถึงจะใช้ตะเกียบ แต่ถ้าเรากินข้าวอ่ะจะไปใช้ตะเกียบทำไมวะ ใส่น้ำไปนะคะ แล้วนี้อันใส่ประมาณสองถ้วย เราไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ เราอยากให้ใส่ให้มันพอดีแบบให้มันฝรั่งมันอยู่ข้างใต้น้ำนิดนึง คนนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราปิดฝาเรารอสักลองยี่สิบนาทีแล้วเรามาดูอีกทีนะคะ โอเคค่ะ เรารอมาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ แล้วก็มันน่าจะเสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวเราเปิดดูกันนะ ว้าว เห็นไหม มันก็พูดได้ว่าสตู เพราะว่าซอสมันจะมีความเข้มข้นนิดนึง มันไม่ได้เป็นเหลวๆนะ หอมมาก โอเค เราปิดไฟแล้ว เดี๋ยวเราตักใส่จานแล้วไปกินกับข้าวร้อนๆนะคะ นี่เป็นเมนูที่แบบถ้าไม่สบายอ่ะ พี่จะอยากกินเลย กินราดข้าว เมนูนี้แม็กกี้อาจจะไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่ามันมีความเค็มอยู่แล้ว ควันเต็มหน้าเลย แต่น่ากินมาก หอมมากไป เราไปกิน เราไปกินกัน พร้อมกินแล้วค่ะ อันนี้นะคะ ขอหมุนนิดนึง โชว์นิดนึง ข้าวร้อนๆ มาพร้อมแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เรากินคู่กับตัวเนี้ย สตูเนี้ย คือบกชอยผัดซีอิ๊วง่ายๆนะคะ ตัดเลี่ยนนิดนึง ตัดความเค็มสิ ไม่ใช่เลี่ยน มันไม่เลี่ยนหรอก อ่ะ ตัก โอ้ เนี่ย ซอสเกรวี่เรา มันฝรั่ง ราดเยอะๆ น้ำลายไหล เนี่ยดูสิ พอหั่นตัดอันนี้ออกเนี่ย มันก็จะแบบ ว้าว อืม อืม อร่อยมาก คิดถึงแม่เลย อร่อย คือมันมีความเค็มของตังฉ่ายนิดนึง แล้วก็มันเข้ากันดีมากเลยค่ะ มันฝรั่งบวกกับซอสเกรวี่ของเรานะคะ กินกับข้าวแล้วเหมาะมากเลย ถ้ามันไม่ได้ถ่ายอยู่นะ มันก็จะเป็นใส่ถ้วยแล้วก็ราดมันทุกอย่างเลย ไม่ต้องรอให้มันดูสวยขนาดนั้นนะ เราใส่อย่างนั้นไปเลยเราลองกินกับผักนิดนึงดิ อืม อร่อย พอกินกับผักเนี่ยอร่อยกว่าเดิมอีก เพราะว่ามันมีความหวานตัดเค็ม คือแบบทุกคนจะรู้ว่าแบบมันอร่อย เพราะว่าเรากินไปเรื่อยๆนะเนี่ย จริงๆ สิ่งที่อยากจะปรับสำหรับรอบหน้าก็คืออาจจะแค่แบบมันฝรั่งเนี่ยอาจจะตัดให้หนาขึ้นนิดนึงเนาะ เพราะเราอยากให้มันเคี่ยวนานหน่อยแล้วอันนี้มันเริ่มแตกๆเป็นชิ้นนิดนึงอะค่ะ ก็คือตัดให้ให้หนาหน่อยนึงนะคะ แต่ยังไงลองทำดู เพราะว่าไม่แน่ใจว่าใครจะเคยกินเมนูคล้ายอันนี้หรือเปล่า ถ้าเคยกินหรือแม่ทำให้เมนูที่มันคล้ายแบบนี้มาคอมเมนต์ให้เราดูด้วยนะคะ แล้วใครลองทำก็ลองส่งรูปมาให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะกินกันต่อแล้ว แล้วก็ให้ทีมงานกินด้วย เดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะคะกับ Homemade Story ค่ะ สวัสดีค่ะ